เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 ครับ ทุกท่านคงตระหนัก มากขึ้นมากขึ้นนะครับว่า ความเลวร้ายจากกฎหมายกัญชาเสรีเนี่ย ถึงแม้มันจะออกประกาศมาเพียงแค่ไม่กี่วัน แต่ก็ส่งผลเสียอย่างมากมายใหญ่หลวงปรากฏข่าวทุกวี่ทุกวัน และเชื่อเถอะครับว่าความเลวร้ายนี้จะทวีความรุนแรงมากขึ้น และไม่มีผู้ใดรอดพ้นจากภัยร้ายของกัญชาเสรี ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เสพกัญชาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแล้วเราจะปลอดภัย เพราะไอ้ขี้ยา ไอ้พวกบ้ากัญชา เมื่อมันเสพมากเข้ามากเข้า มันก็จะเกิดอาการประสาทหลอน อาละวาด เข่นฆ่าผู้คน เราอาจจะ ตกเป็นผู้เสียหาย ประสบเคราะห์กรรมจากคนเหล่านั้นย่อมเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับ ที่ร้ายแรงไปกว่านั้นก็คือเด็กและเยาวชนซึ่งขาดภูมิคุ้มกัน ทางด้านจิตใจ ทางด้านความรู้ และท่านทราบไหมครับ จากงานวิจัยต่างๆ สอดคล้องต้องกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ ว่าการติดยาเสพติดนั้นปัญหาใหญ่ก็คือสาเหตุมาจากการที่เพื่อนชักชวน และความอยากรู้อยากเห็นอยากทดลอง ซึ่งเป็นธรรมชาติของเด็กปกติทุกคนจะเป็นอย่างนี้เสมอ แล้วส่วนใหญ่ก็จะติดเพื่อนไม่เชื่อฟังพ่อแม่บิดามารดา ประกอบกับ กัญชาที่มันมีอยู่รายล้อมรอบตัว ท่านคิดเหรอครับว่า เด็กและเยาวชนไทยจะรอดพ้นการตกเป็นเหยื่อของพ่อค้าชั่ว ไม่ว่าจากการมอมเมาให้เด็กติดกัญชา หรือว่าการนำกัญชาแอบใส่ในอาหารต่างๆ ซึ่งวันสองวันนี้ปรากฏข่าวชัดเจนแล้วบางคนก็ถึงกับตาย หลายคนก็เข้าโรงพยาบาล บุคคลเหล่านั้นเขาไม่ได้ตั้งใจเสพกัญชา เขาไม่รู้เสียซ้ำไปว่าพ่อค้าแม่ค้าชั่วช้าสารเลว แอบเอากัญชาใส่อาหารให้เขารับประทานเข้าไป หลายคนแพ้ หลายคน ถ้าหากไม่มีอาการใดๆ ก็จะเกิดการสะสมพิษของสารเคมีอันเนื่องมาจากกัญชา ก็จะส่งผลเลวร้ายมากมายครับ มันไม่ใช่ของเล่นๆ เอาละครับถึงแม้รัฐสภามันจะผ่านกฎหมายชั่วช้านี้ออกมา เราทำอะไรไม่ได้เพราะรัฐบาลมันก็เป็นคนส่งเสนอกฎหมายนั้นเข้าไปรัฐสภาเป็นคนอนุมัติกฎหมายก็จริง แก้ไขอะไรไม่ได้ครับมันออกมาแล้ว ไม่ต้องไปโทษใครทั้งนั้นแหละครับอย่าไปหวังพึ่งใครเราต้องหวังพึ่งตนเองครับ มันอยู่รอบตัวเราอย่างที่ผมนำภาพมาให้ท่านดูนี้ผมก็ได้มาจากข่าววันนี้เองครับผมก็นำภาพจากสื่อมวลชนต่างๆใน YouTube บ้างในเว็บไซต์บ้าง เอามาเพื่อประกอบ ข้อมูลข่าวสารที่อยากจะนำเรียนให้ท่านเห็นภัยจากกัญชาจริงๆ ส่วนใครที่มัน ทมิฬหินทชาติ มันไม่มองเห็นโทษพิษภัยหลับหูหลับตาเชียร์ไปข้างเดียวผมไม่ต้องการไปคุยกับคนพวกนั้น เพราะว่าไม่ใช่ สาระสำคัญที่จะต้องไปใส่ใจคนที่มันต่ำช้าแล้วก็ไม่สามารถจะศึกษาเรียนรู้อะไรได้ ผมต้องการเฉพาะผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่เห็นภัยจากกัญชาซึ่งมันเลวร้ายมันทำลายถึงรากฐานของประเทศชาตินั่นก็คือเด็กและเยาวชน โครงการจำนำข้าว ของ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งมันได้รับบัญชามาจาก อาของมันก็คือไอ้ทักษิณชินวัตรเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายนับล้านล้าน ยังเลวร้ายไม่เท่าภัยจากกัญชาเสรี ซึ่งมันจะทำลายประเทศชาติจนป่นปี้ ตีมูลค่าความเสียหายไม่ได้ครับ ในภาพนี้ท่านก็คงเห็น การที่นำไอ้กัญชานี้มาผสมในเครื่องดื่มในอาหารในสินค้าต่างๆ ซึ่งพบทวีขึ้นอย่างรวดเร็วทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาร THC ซึ่งมันเติมไปโดยไม่บรรยะบรรยัง ก็จะมีผลทำลายสมอง แล้วก็ส่งผลทั้งในระยะสั้นและระยะยาว มีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง รับประทานอาหารผสมกัญชาโดยที่เจ้าตัวเขาไม่รู้ พ่อค้าเร็วนั้นมันแอบใส่เข้าไป ปรากฏว่า เกิดอาการแพ้ขนาดหนัก จนต้องเข้าโรงพยาบาล ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมะ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านได้ให้ข้อมูลกับสำนักข่าวเนชั่นทีวีว่า สาร THC จะเกิดปฏิกิริยาได้ต้องผ่านความร้อน และสารชนิดนี้มันละลายได้ดีในไขมัน ที่ผ่านมาในต่างประเทศ พบว่ามีคนเอาไปสูบกับอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งปรากฏผลทำให้เกิดอาการปอดอักเสบ ในผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้านั้น สูงขึ้นถึง 82% มันเกิดจากการนำกัญชามาผสม ทางนี้เมื่อดูในส่วนผสมกันในผลิตภัณฑ์ของกินต่างๆ พบว่า ในสหรัฐอเมริกาโดยองค์การ FDA ก็คือองค์การที่ควบคุมอาหารและยานั่นเองนะครับ ไม่อนุญาตให้นำกัญชาไปผสมในของกินทุกชนิด ส่วนผลในระยะยาว ที่ค้นพบก็คือ กัญชานั้นมันจะส่งผลให้เกิดโรคทางจิต เพิ่มขึ้น 3.9 เท่า การลงมือฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น 2.5 เท่า และการเสพกัญชาก็จะทำให้เกิดการเสพติดได้10%หากเป็นวัยเรียน มีโอกาสติดกัญชาเพิ่มเป็น17%นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ สมาธิสั้น ปัญหาความจำ ถึงจะหยุดใช้ไปนานถึง 6 ปี แต่สมองด้านการใช้แบบมีเหตุผลก็ยังไม่สามารถกลับมามีสภาพเดิมได้เลย นอกจากนี้ กัญชายังทำให้สมองฝ่อถุงลมโป่งพอง เส้นเลือดในสมองตีบ เส้นเลือดแขนขาตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ เพิ่มความเสี่ยง อาการหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน และเรื้อรัง กัญชามีความสัมพันธ์กับมะเร็งที่อัณฑะและมะเร็งปอด นอกจากนี้ ยังพบว่า ปริมาณอุบัติเหตุ จากท้องถนน จนถึงการเสียชีวิตในอเมริกามีปริมาณเพิ่มขึ้นอันเป็นผลมาจากกัญชา และก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่า บริษัทประกันนั้นจะจ่ายค่าชดเชยให้หรือไม่ ในกรณีที่ตรวจพบกัญชา ในตัวของผู้ขับขี่ยานพาหนะ นอกจากนี้ ท่านคิดเลยครับว่าบริษัทห้างร้านที่มีชื่อเสียงเขาจะ รับคนที่เสพกัญชาเข้าไปทำงานกับเขา เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อประสิทธิภาพในการทำงาน วันนี้เองครับ ตอนบ่ายสดสดร้อนร้อน เพื่อนที่เป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนมัธยม ส่งภาพให้ดูว่า กัญชามันเข้าไปในโรงเรียนของเขาแล้ว เด็กมัธยมเอากัญชาเข้าไปเสพ เขาก็ ทำหน้าที่ในการที่จะสอบสวนทวนความว่ามันไปยังไงมายังไง ท่านเห็นไหมครับ ผ่านมาเพียงแค่ไม่ถึงสัปดาห์ ฤทธิ์ร้าย ของกัญชาเนี่ย สร้างความเสียหายให้แก่สังคมมากมายเท่านี้ยังไม่พอครับ ความหายนะจากกัญชาเสรี จะทวีความรุนแรงมากขึ้นจนไม่ทราบว่าจะคาดการได้อย่างไร เพราะยังไม่มีการทำวิจัยเรื่องนี้เนื่องจากกฎหมายเลวร้ายนี้มันเพิ่งผ่านรัฐสภาออกมาเพียงแค่ไม่กี่วันนี้เอง จากภาพนี้ผมนำมาจากสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับ เด็กอายุ 14 พีกัญชาจนแอดมิดเข้าโรงพยาบาล ภาพนี้การเสพกัญชาส่งผลให้ตาย1นอนโรงพยาบาล3ส่วน นอกนั้นยังไม่มีการรวบรวมสถิติ ก็ยังไม่ทราบว่า มีอาการเจ็บป่วยอันเป็นผลมาจากเรื่องกัญชานี้เพิ่มขึ้นมากเพียงใด ถึงแม้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะมาแสดงความเป็นห่วงว่าความเลวร้ายของกัญชาจะส่งผลกระทบต่อเยาวชน แต่ท่านไม่สำนึกก็รัฐบาลท่านเองนั่นแหละครับท่านลุงตู่เป็นคนเสนอกฎหมายชั่วช้านี้ โดยไม่มีการกลั่นกรอง แล้วนอกจากนี้ผู้ที่อนุมัติร่างกฎหมายฉบับนี้ก็คือรัฐสภาไทย รัฐบาลมันเสนอก็จริงแต่มันอนุมัติไม่ได้การอนุมัติกฎหมายเลวร้ายนี้ขอย้ำอีกทีรัฐสภาไทย ซึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ที่เขามีความรักชาติปรารถนาดีต่อประเทศ ไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนก็เห็นพ้องต้องการว่า มันจะส่งผลในการทำลายประชากรไทย อย่างชัดเจน รุนแรงและระยะยาว นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลผู้ที่เจ็บป่วยจากการเสพกัญชาจาก การที่ไอ้คนบ้ากัญชาไปไล่ทำร้ายเขาเนี่ยจะทวีขึ้นมากมายเพียงใดซึ่งก็แน่ละครับมันมากแน่นอน แต่ตอนนี้มันยัง มีเวลาสั้นอยู่ยังไม่สามารถจะ รวบรวมข้อมูลข่าวสารได้มากเพียงพอแต่ไม่มีทางหนีไปได้ครับ เพราะมันคือยาเสพติดครับ ใครมัน โกหกว่ากัญชาไม่ยาเสพติด ท่านก็เชื่อมันเถอะครับ ถ้าสติปัญญาไม่มีก็เชื่อมันไป ถ้ามีสติปัญญาก็จะต้องเห็นพิจารณาได้ถ้ามันไม่ใช่ความเลวทำไมคนสมัยก่อนเขาจึงจัดมันเป็นยาเสพติดประเภทที่5เพราะมันเป็นยาเสพติดประเภทออกฤทธิ์หลายอย่าง ประเภทที่1ยาเสพติดมี4ประเภทไอ้ประเภทที่5มันเป็นประเภทตามกฎหมายซึ่งตอนนี้มันก็ถอดออกไปแล้วนะครับ ยาเสพติด แบ่งออกเป็น 4 ประเภทตามอาการของมันและความรุนแรงของมัน 1 ก็คือการออกฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาทก็คือพวกยาบ้ายาม้าแอมเฟตามีน เมทแอมเฟตามีนนั่นเองครับ 2. ยาเสพติดประเภทกดประสาท พวกยานอนหลับเหล้าแห้งพิคนันแวเลียมไดซีแพม ก็เอามาใช้เป็นยาเสพติดได้แต่ ไอ้ประเภท กดประสาทนี้ทางการแพทย์เขาก็ใช้ สำหรับผู้ที่มีอาการ กระวนกระวายนอนไม่หลับเขาก็จะให้กินแวเลียมกินไดซีแพมแต่อยู่ในความควบคุมของแพทย์ เห็นไหมครับว่า ในอดีตก็มีการควบคุมเขาไม่ให้ ซื้อขายกันอย่างเสรีเหมือนไอ้กฎหมายสารเลวฉบับนี้หรอกครับประเภทที่3คือประเภทหลอนประสาท ก็พวก LSD กินเข้าไปแล้วก็เกิดอาการหลอนประสาทต่างๆนานา และประเภทที่4คือประเภทออกฤทธิ์หลายอย่างก็ไอ้กัญชานี่แหละครับเพราะว่ามันออกฤทธิ์ทั้ง กดประสาทและหลอนประสาท เขาจัดไว้เป็นยาเสพติดนานแล้ว แล้วก็อยู่ในตำราทั่วไปก็ลองไปคีย์เข้าไปดูก็แล้วกันนะครับ แต่ที่มันถอดออกมาจากบัญชียาเสพติดนะเพราะอะไรล่ะท่านก็ พิจารณาด้วยเหตุผลเอาก็แล้วกันนะครับผมไม่กล้าพูดผมมีคำตอบชัดเจนอยู่ในใจ เพราะผมทำงานด้านยาเสพติดมา8 ปีติดต่อกันตั้งแต่เป็นร้อยตรีจนถึงเป็นพันตรี ก่อนที่ผมจะย้ายไปอยู่ส่วนการศึกษา ก็เจอคนติดยามาเยอะครับ ใครบอกว่าไอ้กัญชาไม่มีอันตรายเสพแล้วก็ยิ้มแป้นนั่นแหละครับ ตอแหลทุกคนครับ มีครับถึงขนาด เห็นเพื่อนเป็นผีเอาปืนมายิง ผมก็เจอมาแล้วอยู่หน่วยใกล้ๆเคียงที่ตั้งอยู่ใกล้กับหน่วยผมเนี่ยเขามีอาวุธปืนแต่ไม่ใช่หน่วยทหาร เขาใช้ HK 33 ยิงเพื่อนในวงเสพพีกัญชาตาย พอตอนมันส่างแล้วปรากฏว่ามันก็ให้การว่านึกว่าเพื่อนมันเป็นผี มันเป็นอาการหลอนประสาทของไอ้คนที่พีกัญชาขนาดหนักครับ คนยุคใหม่ เด็กๆพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าไม่เคยเจอกัญชาเนี่ยมันก็เสพกันตามพื้นบ้าน ใบกระท่อมก็เป็นกระตุ้นประสาทเหมือนกัน ก็จัดเป็นยาเสพติดแต่ในที่เห็นขายกันอย่างเสรี บรรลัยวายวอดนะครับท่านครับ เอาละครับคนที่ชอบเสพคนที่นิยมก็ช่างหัวมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราผมก็ไม่เกี่ยวข้องกับเขาผมไม่เตือนเขาด้วย แต่ผมเพียงแต่ต้องการเตือนผู้ที่มีปัญญาผู้ที่เห็นภัย ในเรื่องนี้ โดยเฉพาะยิ่งต่อเด็กและเยาวชน มันเลวร้ายอย่างเหลือขนานับครับ ผมทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ผมไม่มีอำนาจวาสนาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรรัฐบาลทั้งหลายนะครับ สั่งการอะไรใครก็ไม่ได้ ติติงใครเขาก็ไม่เชื่อ แต่ผมอยากจะเตือนท่านผู้มีปัญญาซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นภัยเหมือนกับผม ที่ทำได้ก็คือการจัดสัมมนา ผลกระทบจากกัญชาเสรี ผมตั้งชื่อ อันนี้ครับก็คืออยากให้มันเป็นกลางๆ แต่ใจผมรู้แล้วมันเลวร้าย ขนาดหนัก เอาละครับ ก็มันจะเลวหรือไม่ก็แล้วแต่คนแต่ละคนจะพิจารณา เราจะเตรียมการรับมันได้อย่างไร ผู้ที่อยู่ในวงการทั้งการแพทย์ทางด้านการศึกษาเห็นภัยนี้ ชัดเจนเป็นอย่างดี ผมเป็นเพียงแค่ผู้ดำเนินการสัมมนานะครับ ท่านแรกเนี่ยท่านมีประสบการณ์ทางด้านการแพทย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่ท่านไม่ได้มาในฐานะที่เป็นคณบดีวิทยาลัย พยาบาลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไม่ใช่ครับ ท่านมาในฐานะ บุคลากรปูชนียบุคคลที่รักชาติ ไม่อยากเห็นความพินาศของเยาวชน ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมหาลัยของท่านหรอกนะครับ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรพันธ์ วรศรีมะครับ ท่านพรพันธ์ท่าน เป็น บุคลากรอาวุโสในวงการแพทย์การพยาบาล นอกจากนี้ท่านยังได้รางวัล ปูชนียบุคคลไทยนะครับในปีพ.ศ. 2561 ด้วย ซึ่งนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ท่านได้กรุณามาให้ข้อคิดในเรื่องนี้ ว่าเราจะเตรียมรับภัยอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะยิ่ง งานวิจัยทั้งหลายที่ได้รับการยืนยันทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราจะไม่พูดกันโดยใช้สามัญสำนึกเหมือนคุยกันตามร้านกาแฟ เราต้องอิงหลักการหลักวิชาการและข้อเท็จจริงที่ปรากฏและได้รับการยอมรับแล้วในวงการวิชาการครับ ท่านที่สอง ก็ท่านก็อยู่ในวงการ โรงเรียน ประถมศึกษา เพราะว่าท่านเห็นภัยนี้และท่านก็จะเชิญผู้ปกครองของนักเรียนในโรงเรียนของท่านเนี่ยเข้าร่วมกิจการสัมมนานี้ด้วย คือท่านอาจารย์ถนอมจิต ดังที่เห็นในภาพนี้ ท่านอาจารย์ถนอมจิต ในอดีตท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ของรัฐบาลและปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอรรถวิทย์ ท่านอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ทั้งการรับราชการและเมื่อเกษียณอายุแล้วท่านก็มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์ของเอกชน แต่ท่านมีความผูกพันท่านเป็นครูโดยจิตวิญญาณ ท่านจึงเห็นภัยนี้แล้วก็เตรียมการอย่างดีครับ ทันทีที่ประกาศ ผ่านกฎหมาย มหาปลัยนี้ ท่านก็เตรียมทันทีถ้าท่านเล็งเห็นผลแล้วว่า แม้โรงเรียนท่านจะเป็นโรงเรียนประถมแต่ภัยจากกัญชามันไม่ละเว้นหรอกครับ เด็กประถมยิ่งดี เพราะว่าจะได้เป็นตลาดนานๆเป็นลูกค้ารายใหม่ขยายตลาดออกไปของไอ้พวกพ่อค้ากัญชา เด็กประถมอย่านึกว่าเขาลองกัญชาไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่เรียนแล้ว ถึงแม้เขาไม่ทดลองแต่พ่อค้าเลวร้ายก็เอากัญชาไปใส่อาหารใส่เครื่องดื่มใส่ขนม แม้แต่ ใส่ไอศกรีม เพราะมันต้องการแค่เงินมันไม่สนใจสุขภาพหรือว่าปัญหาผลเสียตามมาเลยครับ ท่านถนอมจิตท่านเข้าใจดีครับท่านก็อยากจะนำเสนอข้อคิดในเรื่องการสัมมนาครั้งนี้ ต่อมาท่านเป็นนักวิชาการอิสระ ท่านอาจารย์สุภมาศ เสนเวช ท่านที่ ติดตาม ใน Facebook ก็คงคุ้นเคยกับชื่อเสียงของท่านสุภมาศเป็นอย่างดีแล้ว ท่านเป็นศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและท่านก็ยืนหยัดทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอด โดยยึดหลักความถูกต้องชอบธรรมและยึดถือประเทศชาติเป็นที่ตั้ง ท่านเรียนจบมาทางด้านกฎหมายทางด้านนิติศาสตร์ ท่านก็จะเสมอมุมมองอีกมุมหนึ่งในด้านที่ท่านเชี่ยวชาญครับ ต่อมาก็คือท่านอาจารย์ปัญญากรเวชศาสตร์ ท่านเป็นอาจารย์หัวหน้าฝ่ายปกครอง โรงเรียนสามโคก ท่านคลุกคลีกับเด็กระดับมัธยม แน่ละครับปัญหาของเด็กมัธยมปัญหาของเด็กประถม บางอย่างก็แตกต่างกันบางอย่างก็สอดคล้องคล้ายคลึงกัน แต่ไม่ว่าจะเรียนชั้นประถมมัธยมอุดมศึกษาหรืออาชีวศึกษา ภัยชั่วร้ายจากกัญชาเสรี จะแทรกเข้าไปทำลายเด็กทุกระดับ ท่านอาจารย์ปัญญากรเวชศาสตร์ท่านเป็น PhD Candidate ท่านก็จะมาให้ข้อคิดและประสบการณ์ของท่าน ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการการศึกษาและก็คลุกคลีกับเด็กมัธยมมาโดยตลอด และท่านผู้ปกครอง ที่สำคัญผมอยากจะให้ท่านมาร่วมเสวนาและร่วมฟัง สัมมนาครั้งนี้ เพราะกระทบต่อลูกหลานของท่านโดยตรงนะครับ ผม ไม่ได้ใช้ ชั่วโมง Zoom หรือ Cisco ขององค์การที่ผมทำงานให้เขา เพราะว่าผมจัดใน นามส่วนตัว ผมก็ต้องไป เปิดชั่วโมงไปจ่ายสตางค์ ในการที่จะใช้ห้องเรียนออนไลน์ของแอปพลิเคชัน Zoom ด้วยตนเอง เพราะว่าเห็นภัยร้ายแรงนี้จริงๆ และอยากจะเตือนท่านผู้มีปัญญาให้ตระหนักและเตรียมรับภัยนี้ ผมเปิดหลักสูตรเรื่องการเตรียมการเผชิญภัยพิบัติเพิ่งจบลงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ภัยจากกัญชาเสรีเป็นภัยพิบัติประการหนึ่งเกิดจากน้ำมือมนุษย์ เริ่มต้นก็คือรัฐสภามันผ่านกฎหมายนี้มาก็คือภัยที่มันอนุมัติมาอย่างเป็นทางการ นอกจากนั้นไอ้ผู้ค้าผู้ปลูกเพาะพันธุ์กัญชา พวกนี้ก็เป็นภัยที่กระทบต่อคนดีๆทั่วๆไปทั้งหลาย กัญชาอยู่รายรอบตัวเรา เด็กเล็กก็จะต้องหลุดเข้าไปในวังวนนี้แน่นอน จะไม่เรียกว่าเป็นภัยได้อย่างไร ผมถือเป็นหน้าที่ ที่จะต้องตอบแทนคุณแผ่นดินชาติบ้านเมือง จึงตั้งใจจัดการสัมมนาครั้งนี้ขึ้นมาครับ ท่านที่สนใจเข้าร่วมการสัมมนา กรุณาส่งชื่อ นามสกุล Facebook อีเมล และตำแหน่งงานมาให้ทาง ช่องทางการติดต่อที่นี่นะครับ ผมต้องขออนุญาตเข้าไปดูใน Facebook ดูตำแหน่งงานต่างๆของท่าน คร่าวๆ เพราะผมไม่ต้องการให้คนชั่วช้า คนที่เกี่ยวข้องกับวงการกัญชา เข้ามาเจอในที่นี้ ไม่ได้มีความลับอะไรหรอกครับ แต่มันมีที่เฉพาะผู้ที่สนใจเพียงแค่100ที่เท่านั้น เพราะว่าจะเปิด จำนวนมากกว่านี้ก็ต้องจ่ายสตังค์เพิ่ม ผมไม่ทราบว่าจำนวนผู้ที่มีปัญญาและมีความสนใจมีมากน้อยเพียงใด ถ้าผมจ่ายเงิน เช่าห้องที่มีจุคนเยอะๆ ผมก็ต้องจ่ายเงินเยอะ ผมจ่ายเองไม่ได้ไปเบิกใคร ผมก็จำกัดแค่100คนนะครับ ถ้าหากมีผู้ที่สนใจมากกว่านี้ค่อยมาพิจารณาในครั้งต่อๆไป ท่านที่สนใจก็ส่งมานะครับ มีที่อยู่เหลืออยู่บ้าง แต่ก็ไม่กี่สิบที่แล้วนะครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ผมพักอนุกรมชุดอื่นไปก่อน ไม่ว่าเป็นเรื่องรัสเซียลุกรานยูเครนซึ่งเสนอมารวมกันนะทั้ง 32 ตอนแล้ว มันก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่ไม่สำคัญเท่ากับอนาคตของชาติบ้านเมือง ลูกหลานของเราที่จะถูกทำลายโดยกฎหมายกัญชาเสรี ซึ่งมันผ่านออกมาทำลายล้างรากเหง้าของชาติไทย ก็คือเด็กและเยาวชนไทย เรื่องนี้สำคัญใหญ่หลวงก็ต้องจัดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน ท่านที่สนใจย้ำอีกครั้งหนึ่ง แจ้งชื่อ ตำแหน่งงาน อีเมล เบอร์โทรศัพท์ มาทางช่องทางนี้ เพื่อจะได้ขึ้นทะเบียนและผมจะส่งรหัสเข้าห้อง เรียนออนไลน์ ไปให้เมื่อพิจารณาอนุมัตินะครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ